เอาเลยครับผมสวัสดีช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมปอมนะครับผมแนะนำในขอให้ทุกคนมีการนับนันนะครับผมวันนี้จะพูดถึงเรื่อง Diverse Horizon นะครับผม Diverse Horizon นั้นมี staking นะครับผมขึ้นขึ้นมาแล้วนะฮะสำหรับคนที่คุณจะร่วมไปกับอาดาวของเขานะครับผมคุณสามารถไปร่วมได้โดยใช้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ อ่า The Horizon Token นะครับผม โดยรายละเอียดนั้นไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นนะครับผมแต่การ stake ของมันเนี่ยเราได้รับประโยชน์อะไรบ้างนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยเขามีแค่บอกเพียงแค่ว่าเราจะได้อ่า หลาย ๆ อย่างลดลงนะครับผมแล้วก็อาจจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมมากขึ้นในอนาคตแต่ โดยความสัตย์จริงของผมนะผมมองว่าณเวลานี้เนี่ย The Horizon ยังไม่ได้เป็นอ่า เหรียญที่คนใช้จ่ายเยอะขนาดนั้นนะครับผมในปัจจุบันนะยังไงก็ระมัดระวังกันไว้ด้วยนะครับผมถึงแม้ เอ พี วาย จะเยอะนะครับผมต่อปี หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็ใช่ว่ามันจะได้ประโยชน์ขนาดนั้นในปัจจุบันนะครับผมสำหรับใครที่กำลัง เล่นจบไปแล้วนะครับผมในซีซั่นแรกนะซีซั่นสองยังไม่มาในเวลานี้นะครับผม คนที่ได้อันดับนะครับผมก็จะได้รับส่วนแบ่งไปนะครับ ส่วนของส่วนแบ่งเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับผมว่าจะได้ทุกคนไหมนะเพราะว่าหลังจากที่ผมเข้าไปดูไปอ่านรายละเอียดแล้วเนี่ยผมเข้าใจว่า The Horizon ที่มันมีการแจกเนี่ยมันมีอันดับที่ไม่ถึงร้อยนะครับผมแต่ในส่วนของที่เขาแจกเพิ่มเติมเนี่ยในส่วน พันอันดับเนี่ยไม่ชัวร์ว่าจะได้รับทุกคนไหมนะอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เราต้องดูกันต่อไปนะครับถ้ามีความคืบหน้าอะไรเพิ่มเติมผมจะเอามาเล่าให้ฟังนะครับผมในช่วงเวลานี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้านะโอเคครับเรามาดูกันต่อครับกับตัว Delysium นะครับ Delysium Delysium อืมอืม เป็น Airdrop Campaign นะครับผมที่คุณสามารถเข้าไปร่วมได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ เอาจริง Airdrop นี่ก็เป็น Airdrop อันหนึ่งที่น่าสนใจนะ คือ ตัวเกมเนี่ยคนติดตามน้อยนะครับผมถือว่าถือว่าค่อนข้างน้อยนะในระดับที่แบบว่าอืม หากเป็นเกมเกมนึงเนี่ยมันยังไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับผมแต่ใช้คำว่า Triple A Blockchain Game เนี่ยผมก็อยากจะรู้ว่ามันจะเป็นระดับไหนในอนาคตนะครับผม เมื่อคุณกด follow ไปแล้วนะครับผมคุณก็กดไปทีละส่วนนะครับอย่าลืมไป join Discord กับเขาด้วยนะครับผม เอาตรงนะผม ผมเล่น Sandbox เนี่ยผมโคตรปวดหัวเลยนะ คือไม่ใช่ว่าผมเล่นไม่ได้นะครับผมแต่ เข้าใจเลยว่า มันจะมีโรคทางสมองเอ้ยใช่ไม่ใช่โรคทางสมอง มันจะมีรูปแบบหนึ่งนะครับผมที่คุณอาจจะไม่เคยทราบนะครับผมเวลาคุณเล่นเกมไปแล้วคุณมีอาการปวดหัวนะครับผมซึ่ง มันเป็นเรียกเรียกว่าอะไรนะระบบการ การใช้งานของสมองเราไม่ได้ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับผมคือสายตาสมองการรับรู้นะครับผมมันกลายเป็นว่าเรา มันไม่สื่อสารตรงกันนะครับผมมันทำให้บางทีการเล่นเกม เอฟ พี เอส นะครับผมการเล่นเกม shooter หรือการเล่นเกมที่มีมุมมองนะครับผมที่มีการเคลื่อนไหวเร็วๆแล้วก็มีระบบที่มันผิดปกตินะครับผมอันนี้เป็นอันหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะสำหรับผมนะครับพูดอันนี้พูดตรงๆเลยนะ เมื่อคุณเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดต่อนะ อันนี้อีก สิบหก ชั่วโมงนะครับผม เดี๋ยวผมจะใส่เวลาไปให้นะครับ อ๋อ ใช้ Polygon Wallet นะครับผม จริงๆแล้ว Polygon Wallet ก็อันเดิมนั่นแหละฮะของเรานะครับผม ไม่ได้มีอะไรยุ่งยาก เรามี Polygon ไหมเนี่ย Polygon Matic โอเค เรามี Matic อยู่ โอเค ใส่ไป ปึ๊บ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  Visit Page เป็นสุ่มจับฉลากนะครับผม ผมคิดว่าทุกคนน่าจะได้แหละ เพราะว่ามันไม่ได้ไม่ได้มีอะไรยากขนาดที่ว่า เฮ้ย มันจะเป็นไปไม่ได้หรอกนะฮะ คือคนเราอ่ะ มันมีโอกาสในการที่สุ่มนะฮะ ในการได้รับนะครับผม ซึ่งผมมองว่า เฮ้ย มันก็เป็นโอกาสอันหนึ่งนะครับ ที่เป็นโอกาสเล็กๆน้อยๆนะฮะ ที่จะเกิดขึ้นนะครับผม Extra Bonus อันนี้ต้องเชิญเพื่อนก่อนนะครับผมถึงคุณคุณถึงจะได้นะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องครบนะครับ ยี่สิบห้า entry ก็น่าจะเพียงพอสำหรับทุกคนแล้วนะครับผม โอเคครับผม มาเจอกันอีกอันนึงนะครับผม เดี๋ยวนะครับนึงนะ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องเกมตัวนี้ให้ฟังนะครับ ปาปาปาดีดา กว่าจะเก็บ quest ได้นี่โคตรเหนื่อยนะฮะ ออกตรงข้างในแหละฮะ เดี๋ยวมาเก็บ quest อันนี้ต่อนะครับผม เอ่อ Fungi Kingdom นะครับผม จริงๆแล้ววันนี้จะมี missing เอ่อ missing part ของเอ่อไอตัวชิ้นส่วนที่หายไปนะครับผมของไอเนี่ยของไอม้าไอม้าโพนี่ไอมันใช่ม้าโพนี่ป่าวะไอม้านั่นแหละ แล้วก็ Snoop Dogg นะครับ for play นะครับผมซึ่งคิดว่าน่าจะมีอันนี้เปิดขึ้นมาในในเร็วๆนี้นะครับผมแต่ยังไม่มีตอนนี้นะอันนี้ขอไปเก็บ quest นิดนึงนะครับผมไปทีละอย่างก่อนนะ เอาจริงทำไม่ทันนะครับผมพูดตรงนะผมทำไม่ทันจริงนะครับผมเพราะว่ามันเยอะ <laughs> มากๆ อีกอันนึงนะครับผมเป็นเอ่อโฮลุยนะครับผมอ่านว่าโฮลุยหรือโฮลิววะ iZUMi แล้วก็ LiveArtX นะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับผมก็ลองมาร่วมสนุกกันได้นะครับ ซึ่งผมมองว่าเป็นอะไรที่มันดูไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ยากจนเกินไปนะ คืออันนี้คือ free mint นะครับผมคือคุณไม่ได้เสียตังค์นะครับ แล้วก็โอกาสในการที่แบบว่าเฮ้ยเราจะได้รับนะครับผมมันก็จะมีอยู่นะ ซึ่งอันนี้อันนึงที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยอะไรที่เราทำได้นะครับ ก็ลองมาทำดูนะครับผมไปทีละส่วนนะครับผมทำตามผมได้นะครับ ถ้าส่วนไหนที่คุณไม่เข้าใจจริงๆ คุณสามารถทักมาถามผมได้นะครับผมเอาตรงๆเลยงานเยอะมากนะฮะสำหรับผมนะฮะช่วงช่วงนี้ไปจัดการเกี่ยวกับคนเช่าคนเช่าบ้านนะครับผมก็เลยอาจจะช้าหน่อยนะฮะทำทำงานหลายอย่างไม่ทันนะครับ ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ เพราะว่าเราอันนี้เป็นประสบการณ์อันนึงนะครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับในคลิปหน้าๆนะ เดี๋ยวขอทำให้มันเสร็จไปทีละเรื่องก่อนนะครับ คือคนเช่าบ้านเนี่ยที่เขามาเช่าบ้านผมใช่ไหมครับผมอยู่ๆวันหนึ่งเขาก็หายตัวไป เออเฮ้ยมันดูมันดูฮานะแต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมรู้สึก คืออย่างน้อยอ่ะถ้าคุณบอกเรานะครับผมเราก็จะไม่ได้ค่อยค่อนข้างซีเรียสใช่ไหมแต่ประประเด็นก็คือว่าเขาหายตัวไปแบบโทรไปแล้วรับนะครับผมแต่ฝากข้อความนะครับซึ่ง ระบบรูปแบบอย่างนี้นะเราเราตัวในตัวผมผมรู้สึกกังวลนะฮะใช้คำว่ากังวลนะเพราะว่า มีโอกาสที่เขาอาจจะเสียชีวิตหรืออะไรก็ตามนะครับผมซึ่งในในเวนี้ผมไม่เคยเจอนะครับ <laughs> ต้องบอกก่อนว่าบางครั้งเนี่ย บางบางเหตุการณ์ผมไม่เคยเจอกับมันจริงๆนะครับผมอย่างแบบคนเสียชีวิตอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมจอย Discord ไปแล้ว เฮ้ยจอยอย่างวะ เอาจอยแล้วนี่ เดี๋ยวนะครับ เบาเสียงนิดนึงเสียงแม่งดังจังวะ ขอเช็ค Discord นิดนึงนะครับ ปกติไม่ค่อยเปิดหน้าจอเยอะขนาดนี้นะ โอเคเรียบร้อย เสร็จแล้วก็เรียบร้อยไปหนึ่งนะครับผม จากนั้นอันที่สองนะครับผม คือ NFT อ่ะเรามองว่ามันอาจจะไม่ได้ไม่ได้ work ขนาดนั้นในระยะเวลาสั้นๆนะครับผมแต่มันเป็นงานศิลปะอันหนึ่งนะครับผมที่มันจะต่อยอดไปในอนาคตนะถ้าเราไม่เจอสงครามโลกเขานะครับผม <laughs> ก็เป็นอะไรที่สนุกสนานนะผมว่านะซึ่งแบบโลกใบนี้มันไม่ใช่ว่าสงครามโลกสนุกสนานนะเดี๋ยวเข้าใจผมผิดนะคือหมายถึงโลกใบนี้เนี่ยมันมีอะไรที่เราเราควรจะต้องตื่นเต้นตลอดเวลานะครับ เออแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่น่าจะใช่เรื่องตื่นเต้นขนาดนั้นนะที่เราควรจะต้องตื่นเต้นกับมันนะครับเพราะว่ามันมีความอันตรายอยู่นะครับผมในทุกๆมิตินะครับ อิซุมิ เจอ แล้วก็ไป follow นะครับผมซึ่ง follow แต่ละอันก็ไม่ได้ยากนะฮะกดไป follow นะฮะตืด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 เข้าไป จอย Telegram นะครับผม คือบางอย่างอ่ะ เวลาผมเข้าไปดูเนี่ย ผมจะไม่ คือถ้ามันสาระสำคัญจริงๆเนี่ยผมจะเก็บไว้นะครับผมส่วนไหนที่ไม่สาระสำคัญเนี่ยแล้วมันมี มันมีสแปมเยอะๆเนี่ย มันก็น่าเบื่อเหมือนกันนะบางทีเนี่ยเราเรามี เราเข้า Telegram อ่ะมันจะมีกลุ่มที่แบบเชิญเรามั่วๆนะครับผมคือเราไม่อาจจะไม่ได้สนใจอะไรขนาดนั้นหรอกแต่มันก็มีคนมาชวนเรานะครับผมซึ่งอันนั้นก็เป็นอะไรที่น่าหงุดหงิดนะ น่าหงุดหงิดใจไม่ได้เลย อันเอิงอ๋อนี่ไง address นะครับใส่ address ไปด้วยนะครับอย่าลืมนะครับผม ป้าป้าดีดา แล้วก็เชิญเพื่อนนะครับผมแค่นี้เองครับผมคุณก็จะได้รับนะครับผมเอ่อ qualify นะครับผมในการ free mint นะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับผมเหรียญอาร์ตยังไม่ได้ release ออกมายังไม่ได้ปล่อยออกมานะครับผมก็มารอดูกันนะครับอีกสามวันนะครับผมก็มาทำกันนะรีบๆทำกันนะจ๊ะเสร็จสิ้นในวันที่ยี่สิบนะครับผมเดี๋ยวมาอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมให้ฟังอีกทีนะครับผมหลังจากที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับผมเวลานี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากขนาดนั้นนะครับผมในเวลานี้โอเคคิดค้าง error สักงั้นเลย เดี๋ยวนะ โอเคครับเสร็จไปแล้วเรื่องหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวขอปิดก่อนขออนุญาตนะครับก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ